ทุกคนเชื่อไหมครับว่า 2 เกาะนี้จะเป็นหมู่เกาะเดียวกัน แต่ว่าเวลาของทั้งสองเกาะนี้นั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่กายได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับทุกคน โดยที่กายได้บอกไว้ว่าทั้งสองเกาะนี้นั้นเป็นหมู่เกาะเดียวกัน แต่ว่าเวลาของทั้งสองเกาะนี้นั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยเกาะที่กายจะพูดถึงในวันนี้นะครับนั่นก็คือเกาะ Diomede หรือว่าหมู่เกาะ Diomede นั่นเองนะครับ โดยที่ในหมู่เกาะ Diomede นะครับมีทั้งหมด 2 เกาะ โดยที่เกาะใหญ่ที่สุดนะครับจะใช้ชื่อเรียกว่า Big Diomede กับเกาะที่เล็กที่สุดนะครับจะใช้ชื่อว่า Little Diomede นั่นเองนะครับ โดยที่ทั้งสองเกาะนะครับมีเจ้าของอยู่ทั้งหมด 2 ประเทศด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเกาะ Big Diomede เจ้าของคือประเทศรัสเซีย ส่วนเกาะ Little Diomede เจ้าของก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ โดยที่ทั้งสองเกาะนี้นะครับห่างกันแค่ 3.8 กิโลเมตรเท่านั้นนั่นเองนะครับ โดยที่เกาะ Big Diomede นะครับทุกคนจะใช้ชื่อว่า Tomorrow Island กับเกาะ Little Diomede นะครับจะใช้ชื่อว่า Yesterday Island ที่ทั้งสองเกาะนี้นั้นต้องมีชื่อเรียกอย่างนั้นเพราะว่าทั้งสองเกาะนี้นั้นมีเส้นแบ่งเขตเวลาสากลนั่นเองนะครับทำให้ทั้งสองเกาะนี้นั้นมีเวลาห่างกันเกือบ 23 ชั่วโมงเลยนะครับทุกคน โดยที่เกาะ Big Diomede นะครับทุกคนมีเวลาเร็วกว่าเกาะ Little Diomede นั่นเองนะครับ โดยที่หมู่เกาะ Diomede แห่งนี้นะครับทุกคนเป็นหมู่เกาะที่ตั้งอยู่ระหว่างช่องแคบแบริ่งระหว่างรัฐ阿拉สกา ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เขตไซบีเรียของประเทศรัสเซียนั่นเองนะครับ โดยได้รับการค้นพบเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมค.ศ. 1728 โดยไวทัสแบริ่งนักเดินเรือชาวเดนมาร์กรัสเซีย และตั้งชื่อว่า Diomede ตามชื่อของนักบุญชาวกรีก โดยที่เกาะ Little Diomede นะครับทุกคนมีประชากรอยู่ราว 110 คน ส่วนทางฝั่งของเกาะ Big Diomede นะครับไม่มีผู้อยู่อาศัยเพราะเนื่องจากว่าทางรัฐบาลรัสเซียหรือว่าสหภาพโซเวียตในสมัยก่อนนะครับได้ทำการให้คนที่อยู่บนเกาะ Big Diomede นะครับขึ้นมาบนแผ่นดินใหญ่ เลยทำให้ณปัจจุบันนี้นะครับทางเกาะ Big Diomede นะครับได้กลายเป็นฐานทัพของทหารรัสเซีย ส่วนทางเกาะ Little Diomede นะครับที่เป็นของสหรัฐอเมริกาก็ยังมีประชากรอยู่นั่นเองนะครับ โดยที่ผู้ที่อยู่อาศัยบนเกาะ Big Diomede จะสามารถมองเห็นอดีตได้จากเกาะฝั่งตรงข้าม และในเวลาเดียวกันทางเกาะ Little Diomede ก็จะสามารถมองเห็นเวลาในอนาคตได้จากฝั่งตรงข้ามเหมือนกันนะครับ และนี่นะครับก็คือสรุปคร่าวๆของหมู่เกาะ Diomede หมู่เกาะที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่เกาะที่ระยะทางห่างกันไม่ถึง 4 กิโลเมตร แต่ว่าเวลานั้นห่างกันเกือบ 23 ชั่วโมง ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปของกายนะครับ ทุกคนก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe ช่อง GUY PNP แล้วก็กดติดตาม กดไลค์เพจ Facebook GUY PNP แล้วก็กด Follow Instagram ส่วนตัวของกายที่อยู่ทางซ้ายล่างนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้กายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โดยที่หมู่เกาะ Big Diomede นะครับ เอาใหม่ 3 2 1 โดยที่เกาะ Diomede 3 2 1